สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับช่องพิษตรงมักเลาะครับ JO1 Official นะครับเนาะวันนี้กำลังจะเดินทางไป สนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง นะครับเนาะ ครับสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับเพื่อที่จะเดินทางไป นะครับครับอีหลาน้อยครับผมนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง กลับมาจาก ญี่ปุ่นนะครับเนาะนะครับตามแผนกลับมาถึงสุวรรณภูมิประมาณ 4:30นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่หน้าเซ็นทรัลครับ นะครับเนาะเซ็นทรัลพระราม 2นะครับเพื่อที่จะต่อรถสาย556นะครับเฮ้ยบอแมนครับพี่น้อง558 77นะครับ จากเคหะธนบุรี นะครับจากเคหะธนบุรี ไปถึงปลายทางอยู่สุวรรณภูมิครับผม หาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนรถเมล์จะมาเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ครับผม นะครับฟังทางคุณนะครับฟังทางคุณ มาจากเคหะธนบุรีครับผม นะครับรถ558 S7 นะครับปฏิแลนมานะครับเนาะแลนมาแล้วก็มาจอด นะครับเป็นป้ายรถเมล์นะครับ ตรงบริเวณหน้าเซ็นทรัล นะครับผมเซ็นทรัลพระราม 2นะครับ ฮะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินทาง นะครับ พาพี่น้องเดินทางเนาะครับเนาะ ครับ พาพี่น้องเดินทางรถสาธารณะนะครับโดยรถเมล์สาย55877นะครับ ไปลงสนามบินสุวรรณภูมินะครับเนาะ ไปลงสนามบินสุวรรณภูมิ พักพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปนั่งหารถเมล์อยู่ป้ายรถเมล์นำกันเฮา ครับเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมง 12 นาทีนะครับเนาะ บ่ายโมง 12 นาที ครับคาดว่าอีกจักหน่อยนะครับรถสาย558น่าจะเข้า มาแล้ว ครับเนาะ นะเดี๋ยวเขานั่งรอตรงแถวนี้ ครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นะครับ รถเมล์ นะครับอยู่บริเวณหน้าเซ็นทรัลพระราม 2นี่ก็มี รถโดยสารนะครับสาธารณะหลากหลายครับ นะครับเนาะมีทั้งรถสองแถวนะครับเป็นบริเวณป้ายรถเมล์กับอยู่มีสะพานลอยครับ นะครับมีรถสองแถว นะครับหลากหลายครับนะครับแล้วก็รถเมล์ขสมก นะครับรถเมล์ขสมก นะครับ ฮะเดี๋ยวจังไดค่ะเกิดว่า รถเมล์มาแล้วนะครับเดี๋ยวติดตัดภาพไปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะก็เลย บรรยากาศนะครับอยู่เทิงรถเมล์สาย58ฮะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เห็นบรรยากาศก่อนที่จะ รถเมล์ขึ้นเข้ามาเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องครับผมสวัสดีครับ